สวัสดีครับ กลับมาพบกับบาสอีกครั้งนะครับในช่อง KJN Garage นะครับ ก็วันนี้มีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นเจ้าตัว Honda City 1.5 V นะฮะ ตัว CNG จากโรงงานนะครับตัวนี้ คันนี้สวยนะครับ ตัวถังบางเดิมเลย จะได้เป็นตัวท็อปมาเลยนะครับตัวนี้ ยางเพิ่งเปลี่ยนเป็นอ่า เป็นปียี่สิบนะครับตัวนี้ ปียี่สิบซีรีส์ยาง หนึ่งแปดห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก ตัวรถสีเทาครับ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆกัน ตัวปีสิบสามนี่ก็จะเป็น minor change แล้วนะฮะ คือไฟท้ายตรงเนี้ย ตรงไฟถอย จะเป็นสองเส้น CNG แท้โรงงาน มีเซ็นเซอร์ถอยให้สองจุด แม็ก อลลอยขอบสิบหกนะฮะ มีระบบป้องกันการโจรกรรม Immobilizer ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่มเลือกแก๊สกับเบนซินสลับใช้จะอยู่ตรงนี้นะฮะ เบาะผ้าจากโรงงาน เพดานสะอาด สภาพดีครับคันนี้ เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องเริ่มด้านท้ายก่อน ไปดูน็อตยึดฝากระโปรงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว มาสตาร์ทรถกันดูอีกที นี่นะฮะ ห้องเครื่องสะอาดนะครับ เครื่องยังแห้งๆ ไม่มีเยิ้มนะฮะ ให้ดูใกล้ๆเลย ตัวนี้ก็จะเป็นหัวฉีดของตัวแก๊ส CNG นะครับ จากโรงงาน Honda เรามาเริ่มกันที่ซอกในนะครับ น็อตแก้มขวา ไม่ขยับนะครับ มาดูที่น็อตยึดบ้าง คานนะครับ คานเดิมนะครับ สีเดียวกัน น็อตยึดแก้มซ้าย ซอกในนะฮะ น็อตยึดฝากระโปรง ตะเข็บกาวเดิมเลยนะฮะตัวนี้ แล้วติดเป็นรอย เห็นไหมฮะ อ่าเอาใหม่ นี่นะครับ สติกเกอร์มอกสติกเกอร์จากโรงงาน Honda อยู่ครบทุกอย่าง ไปดูด้านท้ายต่อครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นปิด ถังแก๊สไว้ให้ ดูเรียบร้อยนะครับ สันท้ายรางน้ำขวา เดิมๆนะครับ น็อตยึด เดิม มาด้านซ้ายบ้างครับ อืม เดิมนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักมานะฮะ สวยๆเลยตัวถัง เปิดกระดูกงูให้ดูครับ นี่ ไล่ไปเลย ไม่มีตัดต่อแน่นอน ชนยังไม่มีเลย อ่ะ ไป เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถกัน พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับตัวนี้ พร้อมปุ่ม Multifunction เกียร์ออโต้ แอร์มือหมุน วิทยุ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ อ่ะ ไปสตาร์ทเครื่องกัน จอเขาจะเป็นจอเรืองแสงนะ สวยดี ไปดูเลขไมล์ฮะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยยี่สิบสามนะครับ ปุ่ม multifunction ใช้งานได้ปกติ อ่า เลื่อนนะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง โหมด เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม
แต่ก่อนแต่ไรไม่เคยอุ่นใจ
โอเค ปิดก่อน ไปฟังเสียงเครื่องนะครับ ดูเครื่องนิ่งไหมแน่นไหม นี่ครับเสียงเครื่องนะครับ ไม่มีควันออกมานะครับ ไม่มีควันนะครับ ความร้อนปกตินะครับ ครับ ก็สำหรับเจ้าตัว Honda City หนึ่งจุดห้า V CNG แท้จากโรงงานนะครับ นัดดูรถทดลองขับนะครับ ได้ที่ ศูนย์หกหนึ่ง แปดแปดเก้า แปดสี่เก้าเก้า นะครับ อยู่ทุกวันนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยในรายละเอียดนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคานะครับ ราคาจำหน่ายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดกระดิ่งไว้ให้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะได้มีรถใหม่ๆนำเข้ามาเสนอ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ